เอากวักพระพรหมของน้าเล็ก เห็นไหมฮะ ใบสวยงามแตกใบใหม่อีกเพิ่มอีก2ใบโอ้โห เนี่ย สวยงามมากๆเลยฮะใบสีเขียวสดเลยฮะเนี่ยหลอดใหม่ก็กำลังใบใหญ่ขึ้นเลยฮะเนี่ยสวยงาม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลของน้าเล็กนะฮะ ที่ได้มาจากบ้านไร่วังพยอมนะฮะคุณหน่อย ก็เป็นการแบ่งปันกันนะฮะก็ถือว่าเป็นไม้ที่ มีคุณค่าทางด้านจิตใจมากมายนะที่สำคัญคือเป็นไม้มงคลนะเป็นไม้มงคลไม้ประดับชั้นดีเลยนะฮะ ตอนแรกที่ได้มาเนี่ย มันก็มี3ใบแค่นั้นเองนะฮะเนี่ย3ใบ เลี้ยงไปเลี้ยงมาบางวันมันก็เหี่ยว <laughs> ลืมรดน้ำนะ แต่พอมาดูแลดีๆฮะ โอ้โหเนี่ยแตกใบ ที่4ขึ้นมาเนี่ย แล้วใบที่5ก็ตามมา แต่ว่างามได้ผลแล้วฮะนะแต่ว่ารากเดินดีแล้ว นี่แหละ ไม้มงคลที่ถือว่าหายากและคนกำลังตามหาราคาก็ไม่เบาเหมือนกัน ถ้าอย่างนี้เนี่ย 400-500 ก็มีคนซื้อนะฮะแต่ว่า เราไม่ได้ ทำเพื่อค้าขายตัวนั้นนะเดี๋ยวน้าเล็กก็จะ เลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเลี้ยงไว้ก่อนนะ ให้ มันมี ปริมาณเยอะก่อนแล้วค่อยว่ากันถึงเรื่องของการค้าขาย ตอนนี้คือต้องสะสมไว้ก่อน กวักพระพรหมนะก็เป็นไม้ที่มีเกี่ยวเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะฮะ เรื่องของพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้โชคให้ลาภนะก็ว่ากันไปแต่ว่าเราเห็นความสวยงามของเขาเราชอบเห็นไหมฮะเนี่ยใบสวยๆงามๆใบสีเขียวแล้วก็ยังมีเนี่ยลายสีเงินนะเนี่ยอยู่ตรง ริมตรงกลางเนี่ยนะ ลักษณะใบเขาโอ้โหเป็นเรียวสวยงามนะเป็นรูปหัวใจหรือว่า รูปหอกนะฮะ แบบทรงยาวๆเนี่ย น่ารักครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะแตก หน่อแตกกอกันเพิ่มให้น้าเล็กหรือเปล่านะ เนี่ยไม้สวยๆที่ว่าน่าเลี้ยงกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ